ขอบคุณค่ะ ยินดีด้วยนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีพี่โจด้วยนะคะวันนี้ค่ะทางโชว์รูมฟอร์ด
สวัสดีครับ ครับ
อาร์ เอ็ม เอ สาขาราชพฤกษ์พระราม ห้า มีโอกาสส่งมอบรถให้กับลูกค้าอีกหนึ่งท่านค่ะ สอบถามพี่โจค่ะ ซื้อรถกับทางน้องป๊อปเป็นยังไงบ้างคะ
บริการดีครับสอบถามข้อมูลก็ได้คำตอบ ตรงทุกอย่างเลยครับผม
เจอกันยังไงคะ
เออเจอใน TikTok ครับพอดีเลื่อนถ่าย TikTok อยู่แล้วก็ตอนช่วงนั้นกำลังแบบหาข้อมูลฟอร์ดครับแล้วก็เลื่อนไปก็เข้าไปดูในไลน์คุณป๊อปครับแล้วก็ add ไลน์สอบถามข้อมูลเลยครับ
ตัดสินใจนานไหมคะ
ก็เอาจริงก็เรื่องตัดสินใจนี่ต้องเป็นของพ่อกับแม่คุณพ่อคุณแม่ผมครับ
อ๋อ
ส่วนผมก็มีหน้าที่ป้ายยาของทั้งสองคนครับ
<laughs> แล้วป้ายยาสำเร็จด้วยเออคุณพ่อคุณแม่อนุมัติ
ใช่ครับ ครับผม
อ่าแล้วทำไมถึงเลือกใช้ฟอร์ดคะ
เออส่วนตัวผมกับพ่ออะชอบรูปร่างภายนอกของฟอร์ดครับมันดูแบบเท่ดีครับแล้วก็ดูดุดันครับ ใช่ครับ
ตัวรถไปดูมาแล้วใช่ไหมคะ
เห็นเขาขับตามท้องถนนเยอะมากเลยครับก็เลยแบบว่าอืมคุยกับพ่อไอ้รุ่นนี้สวย คุยกันอยู่ในรถสองคนครับเวลาไปข้างนอกกัน ใช่ครับ
แล้วคันนี้เราใช้เองหรือว่าคุณพ่อคุณแม่ใช้คะ
เออใช้ผมกับพ่อใช้ครับ
แบ่งกันใช้นะคะเพราะว่าร่วมกันตัดสิน
ใช่ครับ ใช่ครับ
<laughs> อ่าแล้วการบริการการต้อนรับภายในโชว์รูมเป็นยังไงบ้างคะ
โอเคเลยครับแล้วก็มันดูอบอุ่นดีครับ แล้วก็มีเอ่ออาหารของว่างให้รับ
อืม
รับประทานเล่นรอๆชิวๆครับ
อิ่มแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
<laughs> ก็ต้องสุดท้ายเลยค่ะ อยากให้ทางพี่โจเป็นตัวแทนครอบครัวนิดนึงค่ะ ฝากถึงลูกค้าที่สนใจออกรถกับทางโชว์รูมฟอร์ด อาร์ เอ็ม เอ สาขาพระราม ห้า แล้วก็ทางเซลล์น้องป๊อปนิดนึง เพราะว่าเคสนี้เป็นเคสส่งมอบเคสแรกให้กับทางน้องด้วย
อ๋อครับ ถ้าคนอื่นสนใจออกรถอะครับสนเอ่อสามารถสอบถามข้อมูลได้เลยนะครับที่ฟอร์ดพระรามห้าราชพฤกษ์ครับผม
อ่า
ครับ
เป็นอีกหนึ่งเสียงค่ะจากลูกค้าค่ะ ที่ไว้วางใจออกรถกับทางโชว์รูมฟอร์ด อาร์ เอ็ม เอ สาขาราชพฤกษ์พระราม ห้า ค่ะ เดี๋ยวให้ทางที่ปรึกษาการขายของเราฝากถึงคุณลูกค้าคนสำคัญด้วยค่ะ เพราะว่าเคสนี้เป็นเคสแรกของน้องในการส่งมอบด้วย
อืม
เชิญค่ะ
ตื่นเต้นค่ะ ตื่นเต้นแทนลูกค้าเลย เพราะว่าแต่งรถมาแล้วรถลูกค้าหล่อมากๆค่ะ รถเท่มากๆ ยังไงก็
ถูกใจมากครับ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ครับ
ยังไงก็สำหรับรถคันแรกตรงนี้นะคะ ขอบพระคุณคุณโจ๊กด้วย คุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ
ครับ
ที่ตัดสินใจนะ แล้วก็เลือกให้ป๊อปค่ะได้ดูแล แล้วก็ขอให้ขับขี่ปลอดภัยนะคะ เดินทางปลอดภัยในทุกๆเส้นทาง ขอให้รถคันนี้นะคะขนเงินขนทองเข้าบ้านให้มีแต่ความโชคดีเข้าบ้านนะคะ
สาธุคร
ขอบคุณนะ
ขอบั
บ
คะ
คุณค่ะ ขอบคุณ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ฟอร์ด อาร์ เอ็ม เอ พระรามห้าทุกคนคือครอบครัว เย้
เยี่ยมเลยครับ